สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็เป็นประจำทุกวันนะครับ ผมก็จะนำเอาสาระดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ กดติดตามกด Subscribe หรือกดกระดิ่ง ขอความกรุณาได้ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปดีๆนำเสนอต่อท่านผู้ชมต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมอยากจะนำเสนอในเรื่องของ นวัตกรรมหรือ Innovation ที่มันเป็นของใหม่ๆ ที่มีนักประดิษฐ์ทั่วโลก พยายามที่จะประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์เพื่ออำนวยความสะดวก และก็ให้ทันต่อสมัย ที่โลกของเราก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว มีสิ่งหนึ่งครับที่ใครจะคิดไปว่า มันจะเป็นไปได้ หลังจากที่เราได้เห็น Innovation หรือนวัตกรรม จากงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบ ที่จัดขึ้นในช่วงต้นเดือนมกราคมของต้นปีที่ผ่านมา ก็ทำเอาผู้คนต้องตกตะลึง กับผลงานที่จัดแสดงนะครับ เพราะว่า แต่ละบริษัทก็มีนวัตกรรมที่ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นไปได้ บางอย่างเห็นแล้ว ต้องถึงกับร้องว่าโอ้โหเลยครับ ว่าเขาคิดกันได้ยังไง อยากเห็นอะไรแบบนี้มานานแล้วครับ แล้วเราก็ได้เห็นจริงๆ ซึ่งต้องร้องว้าวกันเลย วันนี้ ผมก็จะนำท่านผู้ชม ไปดูครับว่านวัตกรรมซึ่ง ใครจะคิดว่ามันเป็นไปได้ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ ตัวที่หนึ่งครับ คือ Mercedes-Benz Vision Avatar หรือ เอ วี ที อาร์ หนึ่งใน Innovation ปี สองพันยี่สิบ ที่เป็นไฮไลท์ของงาน ซี อี เอส ครั้งนี้ก็คือ Mercedes-Benz ซึ่งออกแบบรถยนต์ภายใต้แนวความคิด จากภาพยนตร์เรื่องอวตารที่สามารถเชื่อมผู้ขับกับรถยนต์เนี่ยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เหมือนการถ่ายทอดจิตวิญญาณของ ตัวละครเอกของเรื่องอวตารในภาพยนตร์เรื่องอวตาร เหมือนกันเลยครับในภาพยนตร์เรื่องนั้น ความมหัศจรรย์ของ Mercedes-Benz รุ่น Vision เอ วี ที อาร์ เนี่ยแตกต่างจากรถยนต์ทั่วไปคือมันไม่มีพวงมาลัย แต่ผู้ขับเนี่ยสามารถควบคุมรถโดยการวางมือบนปุ่มที่ control กลาง ตัวรถจะอ่านค่าชีพจร อัตราการเต้นของหัวใจ อีกทั้งยังมีระบบสั่นที่เข้ากับจังหวะการเต้นของหัวใจอีกด้วย และยังใช้แบตเตอรี่อินทรีย์ที่ทำจากวัสดุรีไซเคิล ซึ่งมีพลังงาน หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ ให้แรงม้าสูงสุดที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สามารถขับได้ไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร มันคงเป็นยานยนต์แห่งอนาคตจริงๆครับ มันเป็นไปได้ไหม เราก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ สิ่งประดิษฐ์ที่สองก็คือ Perso มันเป็นเครื่องผสมครีมบำรุงรองพื้นและลิปสติกเฉพาะบุคคล ซึ่งเราเรียกว่าบริษัท L'Oreal เนี่ยสามารถยกระดับแบรนด์ตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งเลย เพราะได้เปิด Perso เครื่องผสมครีมบำรุงรองพื้นลิปสติกเฉพาะบุคคล ถือว่าเป็น Beauty Innovation สองพันยี่สิบ ที่ทำเอาสาวๆตะลึงเพราะว่าเขาใช้ เอ ไอ มาวิเคราะห์ผิวผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ บวกกับวิเคราะห์สภาพอากาศเพื่อให้ได้สกินแคร์ที่เหมาะกับสภาพผิวช่วงเวลานั้นๆให้มากที่สุด นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าได้อีกครับว่าจะให้ผสมใช้เพียงครั้งเดียว หรือเพิ่มปริมาณมากขึ้นสำหรับพกพา แถมยังมีผสมสีลิปสติกให้ได้สีที่แตกต่างกัน สีที่ match กับชุด ด้วยการสแกนสีชุดลงในแอปมือถือได้อีกด้วย ซึ่งคาดว่าเทคโนโลยีนี้จะออกสู่ตลาดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือในปีหน้านี้แน่นอน คงจะเป็นที่สนใจของคุณสาวๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้ชุดกับลิปสติกมันจะ match กันอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด สิ่งประดิษฐ์ที่สามครับคือ Balai หุ่นยนต์ทรงกลมดูแลบ้าน by Samsung หุ่นยนต์ตัวใหญ่เนี่ยมันต้องหลบไปเลยครับ เพราะว่า Samsung ได้พัฒนาให้มันเป็นหุ่นยนต์ทรงกลมเล็กๆ สามารถถือได้ด้วยมือข้างเดียว ถือว่าเป็น Innovation ปี สองพันยี่สิบ ที่มาแรงในงาน ซี อี เอส เลยนะครับ เพราะเจ้า Balai ตัวนี้มันเป็นทั้งเพื่อนและยังคอยจัดการทุกอย่างภายในบ้าน สามารถประมวลผลเองได้ผ่านตัวเครื่อง โดยไม่ต้องรอคนมาสั่งการ เช่น สุนัขทำอาหารหกแล้วเนี่ย ตัว Balai เนี่ยก็จะเรียกเครื่องดูดฝุ่นให้มาทำความสะอาด แถมยังมีกล้องกับเซ็นเซอร์เสมือนกับเป็นกล้องวงจรปิดภายในบ้านเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ ซึ่งมันก็จะไม่กลิ้งตกบันไดอย่างแน่นอน ก็คงจะเป็นนวัตกรรมที่ช่วยพ่อบ้านแม่บ้านได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวที่สี่คือ Selfie Touch คีย์บอร์ดล่องหน by Samsung อีกหนึ่ง Innovation ของ Samsung ที่ผู้คนให้ความสนใจก็คือ Selfie Type คีย์บอร์ดล่องหนที่ประมวลผลโดย เอ ไอ ผ่านกล้องหน้า ซึ่งไม่มีการทำงานร่วมกับฮาร์ดแวร์ การทำงานของ Selfie Type จะจับความเคลื่อนไหวของนิ้วมือ โดยที่เราไม่ต้องสัมผัสกับจอหรือแป้นพิมพ์จริง แค่ทำท่าทางพิมพ์ ตัวหนังสือก็จะปรากฏบนจอทันที ตอนนี้มันรองรับแค่ภาษาอังกฤษ และคาดว่าในอนาคตเนี่ยก็จะได้เห็นเจ้าสมาร์ทโฟนของ Samsung ฟีเจอร์นี้อย่างแน่นอนครับ มันคงจะอำนวยความสะดวกให้กับเราเป็นอย่างยิ่ง ตัวต่อไปครับ มันเป็นตัวซึ่งรองรับในอนาคตได้เป็นอย่างดีก็คือ Vision S by Sony Vision S ถือว่าเป็น Innovation ที่เซอร์ไพรส์ผู้คนในงาน ซี อี เอส อย่างหนักมาก เพราะว่าผู้คิดค้นก็คือ Sony เนี่ยเป็นผู้ผลิตในเรื่องของด้านภาพและเสียงรวมถึงวิดีโอหรือความบันเทิงต่างๆ โดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ซึ่งตอนนี้คือรายล่าสุด ซึ่งได้แซงเทสลาไปแล้ว ความอลังการของ Vision S คือมีเซ็นเซอร์รอบคันถึง สามสิบสาม จุด คอยหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง คนเดินเท้า อีกทั้งได้นำจุดเด่นของตัวเองด้านเสียงและภาพมาอยู่ในตัวรถ อย่างเช่นจะมีจอยสติ๊กเพลย์ระบบเสียงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถเชื่อมต่อได้ตลอดเวลา ซึ่งมันตอบโจทย์คนรักการเดินทาง และหลงใหลในคุณภาพของเสียงที่เพราะๆไปพร้อมกันนะครับ ตัวต่อไปก็คือ White Shark Mix Underwater Scooter by Sublue นวัตกรรม สองพันยี่สิบ ที่ช่วยให้การดำน้ำสนุกยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าจะดำน้ำไม่เป็น ซึ่งเจ้า Sublue เนี่ยให้ฉายานามสกูตเตอร์ใต้น้ำตัวนี้ว่าเป็น White Shark Mix เพราะมันแหวกว่ายได้คล่องแคล่วเหมือนกับฉลาม เป็นสกูตเตอร์ใต้น้ำที่เล็กที่สุดในโลก น้ำหนักเบาครับ สะดวกต่อการพกพา ที่สำคัญเนี่ยสามารถดำน้ำได้ลึกถึง สี่สิบ เมตร ด้วยมอเตอร์เล็กจิ๋วแต่ทรงพลัง มีความเร็วขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาที แถมมีที่ติดกล้องไว้ถ่ายภาพใต้น้ำได้ด้วย มันสามารถเก็บประสบการณ์ของการดำน้ำของเราได้อีกด้วย เพียงแค่ใช้สองมือกดปุ่มที่ด้ามจับก็จะทะยานลงสู่ใต้น้ำอย่างเมามันได้อย่างเต็มที่เลยครับ ตัวต่อไปครับเรียกว่า เอ โอ Air ตัวนี้เนี่ยก็คงจะทันกับยุคสมัยในปัจจุบันอย่างยิ่ง ด้วยเราไม่รู้ว่าไอ้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันจะหายไปเมื่อไหร่ แถมมาตรการป้องกันก็ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร แต่บอกได้เลยครับว่านวัตกรรม เอ โอ Air เนี่ยเอาอยู่อย่างชัวร์มากๆ เพราะว่าเป็นหน้ากากที่สามารถฟอกอากาศบริสุทธิ์ได้ และออกมาเป็นหน้ากากใส เพื่อให้เราได้เห็นรอยยิ้มของกันและกัน แม้ว่าจะต้องใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งเจ้าโควิด สิบเก้า ซึ่งระบาดอยู่ในขณะนี้ เจ้าตัวนี้แหละครับ ก็คงจะเป็นนวัตกรรมที่จะต้องนำมาใช้อย่างแน่นอน จุดเด่นของ เอ โอ Air ก็คือมีตัวกรองด้านซ้ายและขวา ซึ่งมีพัดลมเป็นตัวดูดอากาศ ทำหน้าที่คล้ายกับปอด เพื่อฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้มากกว่าหน้ากากทั่วไปได้ถึง ห้าสิบ เท่า และกรองได้สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ ลิตรต่อนาที แถมตัวกรองเนี่ยใช้งานได้นานมากถึง หนึ่ง เดือนเลยทีเดียว โดยไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยเหมือนที่เราสวมหน้ากากอนามัย ตัวต่อไปครับ คือ ที วัน Townnet Smart Trust by Xiaomi อีกหนึ่งนวัตกรรมในปี สองพันยี่สิบ ที่น่าสนใจจากแบรนด์ Xiaomi ที่ตอนนี้ปล่อย Innovation ออกมาไม่หยุดหย่อน ก็คือการแก้ปัญหาได้หลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าตัว ที วัน Town New Smart Truck ถังขยะอัจฉริยะที่สามารถแก้ปัญหาคนไม่อยากมือเลอะ หรือติดกลิ่นขยะเวลามัดถุง เราจะนำขยะไปทิ้งเนี่ย เพราะเจ้า ที วัน Town New Smart Truck เนี่ย ตัวนี้สามารถที่จะซีลพร้อมทั้งเปลี่ยนถุงให้ทันที ให้เราได้หยิบถุงขยะออกไปทิ้งได้เลยครับ แถมไม่ต้องเหยียบเพื่อเปิดหรือปิดฝาถังได้อีกด้วย แค่ใช้มือปัดผ่าน มันก็เด้งให้ขยะลงไปในถังได้ทันที เราได้เห็นความเจ๋งของ Innovation หรือนวัตกรรมในปี สองพันยี่สิบ แล้วเนี่ย เชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยเราคงจะได้สัมผัสของจริง ซึ่งผมได้นำเสนอในวันนี้อย่างแน่นอน ซึ่งนวัตกรรมบางตัวเนี่ยอาจจะมีจำหน่ายอยู่แล้วในขณะนี้ อันไหนตอบโจทย์เราถูกใจเราก็เตรียมตัวเป็นเจ้าของได้ อันไหนที่เรายังคิดว่ามันยังไม่ตอบโจทย์เราก็ต้องรอไปอีกครับ นวัตกรรมเป็นสิ่งซึ่งมนุษย์ค้นคิดอย่างไม่มีวันที่จะสิ้นสุดครับ พบกันใหม่ในรายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ